ตอนนี้เฮา เดินทางขึ้นมาหอดหลังภูครับ จะแนมไปเบิ่ง ด้านทิศตะวันออก ตอนนี้ขอบฟ้ากำลังสวย อีกฝั่งหนึ่งของภูด่านทอง เราจะเห็น ดวงจันทร์นะฮะ ที่ยังบ่ทันได้ ลงอยู่ ไป เฮาย่างไป ช่วงนี้ ดอกจิกดอกสะแบงกำลังงามนะฮะ เราจะเห็น เดี๋ยวสิพาไป อากาศดี อยู่ด้านล่างลมบ่แห้งครับแต่ว่ามาด้านบนรู้สึกว่า ลมค่อนข้างแห้ง ผมเห็นดอกไม้ ดอกไม้งามๆเดี๋ยวช่วงสายๆใบไม้กำลังเปลี่ยนสีครับ นี่ พี่น้องจะเห็น นะฮะ เอา ขออนุญาตถ่ายภาพงามๆตรงนี้ นี่ ไป เดี๋ยวจะพายางไปด้านปุ่น เนี่ยบรรยากาศเศร้าๆเบาอันครับอยู่ด้านหน้า ผมจะพาเบิ่งตรงนี้ มุม ข้างผาตอด งามๆกับแสงยามมื้อเช้า เราจะเห็น จุดนี้ นี่ฮะจุดสวยๆจุดสวยๆของภูด่านทอง นี่ครับเราจะเห็น บรรยากาศดีเลยนะครับ ไป อย่าพายางไป เดินมาที่มุม ผาตอดนะฮะนี่เอามาที่ ผาตอด อย่าพายางออกไปผาตอด เรียบผาตอดเราจะเห็น บรรยากาศดีนะฮะ นี่ ผาตอด พี่น้องจะเห็นนะฮะหน้าผา ครับ หน้าผา แล้วก็จะมองขึ้นมาที่ ผาบวร นี่ครับ จุดสวยๆช่วงชมพระอาทิตย์ขึ้น ยามเช้า ยังงามคือเก่าครับ กับภูด่านทอง คุณครับบ่าวอันอยู่ฝั่งนั้นคุณครับ ไปเอาไปที่ ผาบวรกัน ตอนนี้เขายางมาหอด ผา บวรผาชมตะวันบ่าวอันทักทายพี่น้องนะครับ ผู้ใหญ่สอนเพิ่มสีผู้ใหญ่บ้าน มาดูเลยพี่น้อง นี่จุดไฮไลท์อยู่ข้างล่างลมก็แห้งเด้ขันมาข้างบนคือลมแห้งเลยบุนี่ ใส่ละมูไปใส่ละลูก สวัสดีครับ
ข้างล่างอยู่ค่ะ
ยังว่าได้ขึ้นมาบ่ นอนรับอยู่ล่ะ
รับอยู่ค่ะ
<laughs> ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ แสงอาทิตย์กำลังขึ้น
หัวกวันซื้อ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ภูด่านทองนะครับ อันนี้เราอยู่กับสาวๆ น้องใหม่นะครับน้องใหม่น้องบุ๋ม แล้วก็ น้องแอม แม่นนี่เนาะ เป็นไงครับ
บรรยากาศแบบดีค่ะ
บรรยากาศ เมื่อคืนนี้เป็นไงนอนหลับสบาย
รับสบายค่ะ
หลับสบายอยู่เนาะ
หลับสบายค่ะหลับสบาย อารมณ์เหมือนเต็นท์จะบินตลอดเวลา
<laughs> เฮามาเห็นวิวทิวทัศน์ แหล่งท่องเที่ยวบ้านเฮาแล้ว มีความรู้สึกจั่งใด
ก็ รู้สึกว่าบ่ต้องไปไกลเลยนะคะบ่ต้องไปไกลฮอดเชียงใหม่เชียงราย
บ้านเฮาก็มีเนาะ
แม่นค่ะ
อยากจะให้ฝากถึงนักท่องเที่ยวนะที่จะมาเที่ยวภูด่านทองเป็นในทางขึ้น
<laughs> ทางขึ้นมันก็สิเมื่อยตั้งแต่ตอนแรกแรกค่ะ
ตื่นเต้นตลอดเวลา
หลังหลังมาก็ชิลแล้วค่ะ
ถือว่าสไตล์ adventure จักหน่อยเนาะ
แม่นค่ะ ท้าทายดีค่ะ
ก็บ่ถือว่าสูงบ่ชันจนเกินไปเนาะ
บ่ค่ะ ขึ้นได้ค่ะ
ขึ้นได้
พอดีบ่เมื่อยแรงค่ะ
น้องบุ๋มเป็นจั่งใด
พักอยู่ 3 ยก
อ๋อ รู้สึกแบบ บรรยากาศดีกว่าที่คิดค่ะ
เนาะบรรยากาศดีกว่าที่คิดเนาะ
ค่ะ คุ้มค่ะ ใกล้บ้านพร้อม
ถ้าหมู่อยาก มาเที่ยวนี่พาหมู่มาได้เนาะ
มาได้ค่ะ จำทางได้แม่นเลย ทางก็ดีค่ะ
ทางดีน้องแอม
ค่ะก็ม่วนดีค่ะ มันบ่ไกล เราใช้เวลาขับรถไปบ่ไกลมันก็บ่เมื่อย เราขึ้นมาก็ใช้เวลาย่างแค่แป๊บเดียว อาจจะปีนป่ายนิดหน่อยแต่ก็ม่วนดีค่ะ เป็นอารมณ์แบบมาเที่ยวป่าอีหลีอะนะค่ะ แบบ
อ๋อ
บ่จำเป็นต้องทางดีก็ได้ค่ะ แบบเรามาอยู่ป่า เรามาเอาบรรยากาศอยู่ป่าค่ะ
เฮาเห็นธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
เออ อยากฝากให้ฝากถึง ไอ้เพื่อนที่ สายแคมปิ้งสายกางเต็นท์เฮานี่เป็นจั่งใด ถ้าอยากมาเที่ยว
ก็ถือว่าเป็นที่ที่โอเคที่จะมาเก็บบรรยากาศอีกที่หนึ่งค่ะ
อืม
ก็ อารมณ์แบบ แหล่งท่องเที่ยวหลายหลายที่ แต่ก็แหล่งท่องเที่ยวแต่ละที่ก็มีจุดเด่นที่ต่างกันนะคะมันก็
ครับ
หม้องนี้ก็มีจุดเด่นที่เยอะพอสมควรค่ะ ก็อยากให้มาลองค่ะ <chuckles> อยากให้มาเห็นด้วยเจ้าของค่ะ
เออ ครับผม
เพราะว่าในรูปมันสื่อบ่ได้ค่ะ
เออต้องมาเบิ่งบรรยากาศเจ้าของเองคณะกรรมการเป็นไดการต้อนรับเพิ่น
ค่ะ โอเคค่ะ ดูแลดีค่ะ
อ๋อดูแลดีอยู่เนาะ
ดูแลดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับเอาบ๊ายบายนิดหนึ่ง ดวงอาทิตย์กำลังสวยครับเช้านี้ เก็บภาพไว้หลายๆเด้อ
คุณน้ำช้าไหม
บรรยากาศดีครับ เราจะเห็น วิวทิวทัศน์ ตอนนี้กำลังย่างกลับครับ เป็นไง
ดีครับผม
ครับ นอนหลับดีอยู่เนาะ
ครับผม
เป็นไงบรรยากาศ
อ๋อเย็นสบายครับ
เย็นสบาย
<chuckles>
<laughs> นอนหลับดีเนาะอากาศพอดีเนาะ
หนาว ครับผม
เวิร์น
เข้าใจสิก่อนที่มึงเอาหลากใส่หญ้าแล้ววันหยาดมือขาดนะ
เมื่อยบ่ <laughs> ตัวน้อยๆกว่าหมู่ ไผเป็นศิลปินตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี่
เป็น3 4คน5คน6คน7คน
โอ้นำกันเลย แสดงว่าสลับกันร้องหรือที่สันนี่หรือว่าสลับกันนอน
ผมนอนที่ไทย
บ่สะพอตื่นรุ่นหมู่เนาะ
อยู่นี่จะโดนอะไร
มาทางลงแล้วครับ ใส่ละศิลปินเขาเอาดูนกเจ้า
อีก2คนหายจากแมปวะ
หายแล้วบ่ คุณครับอีกสองสาว
เหยียบแต่เบรกตอนนี้ย่านเบรกเบิดได้
เออ
สิได้เติมเบรกได้นี่
อย่าให้เบรกเบิดเด้อ เออทวงล้อบ่ไปทวงใหม่บ่
อย่าเดี๋ยวเอาเครื่องใหม่อยู่
นี่คือทางลง เข้ามาฮอดลาน จอดรถ เป็นที่เรียบร้อย สองสาวด้านหลัง ยังฮักกันเหนียวแน่น เออเหยียบเบรกอย่างเดียวเนาะ ทางลง เก็บสัมภาระ นี่ครับคือ ทางลงภูด่านทอง ตอนนี้เรา เห็น ถนนคอนกรีตนะฮะที่ กำลังมีการก่อสร้าง ถนนดีแล้วฮะต้องกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ให้งบประมาณเข้ามานะฮะ นี่เราจะเห็นกำลังก่อสร้างเหลืออีกบ่หลายครับอีกนิดเดียว ก็แล้วแล้ว นี่เราจะเห็น พี่น้องกำลัง เท คอนกรีตกันอยู่ ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้ว ครับผม อีกนิดเดียวก็แล้วแล้ว เนี่ยความเจริญกำลังเข้ามา สบายแล้วนะฮะถนนสลอ